ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียนะ หลังจากครั้งที่แล้วนะคะ นุ่นได้ทำถูกและดีที่มีในเซเว่นใช่ไหม ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากนะคะ วันนี้นุ่นก็เลยจะพามาดูถูกและดีที่มีในสถานที่ช้อปปิ้งชื่อดังนะคะ ที่สาวๆของเรารู้จักกันทั่วไปนั่นก็คือตัวร้านนี้เลยนะไดโซนะคะ หรือว่าไดโซนั่นเองนะ ทุกอย่าง หกสิบ บาทนะคะ ก็ที่นี่เนี่ยอัดแน่นไปด้วยของที่ราคา หกสิบ บาทเท่ากันทั้งร้านนะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเรื่องของใช้เราคงรู้กันอยู่แล้วว่ามีเยอะให้เลือกเยอะมากนะคะ ซึ่งนุ่นก็ไปซื้อของใช้บ่อยมาก แต่ว่าเครื่องสำอางเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีอะไรดีบ้างนะที่นั่นนะคะ นุ่นก็เลยจะมารีวิวให้ดูกันนะว่าถูกและดีในไดโซมีอะไรบ้างนะคะ โอเคไปดูกันเลยประเดิมกันที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นหมวกนะ หมวกคลุมผม แต่ว่าถ้าเป็นหมวกคลุมผมธรรมดาเนี่ยนุ่นคงไม่เอามารีวิวนะคะ เพราะว่าราคามันไม่จำเป็นต้องถึง หกสิบ บาทก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นหมวกคลุมผมที่ใช้อบไอน้ำได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นหมวกคลุมผมที่มีลักษณะเป็นฟอยล์หนาแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ให้สาวๆของเราเนี่ยหมักผมนะคะ แล้วก็เป็นมันเป็นเหมือนการอบไอน้ำไปในตัวนะคะ เพราะว่าฟอยล์เนี่ยมันจะช่วยให้ความร้อนนะ ช่วยกระจายแสงอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้ผมของเราเนี่ยดูดซับสารอาหารจากครีมหมักผมที่เราหมัก ได้นะคะ ดียิ่งขึ้นนะ ตัวนี้นุ่นจะชอบใช้มากๆนะคะ ก็ใช้ระหว่างอาบน้ำนะ หมักไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากยุ่งยากในการไปอบไอน้ำที่ร้าน หรือว่าเอ่อ อยากมันใช้ง่ายดีนะคะ ก็เลยแนะนำกัน สำหรับตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นหวี แต่ว่าถ้าเป็นหวีธรรมดาเนี่ย นุ่นก็คงจะไม่แนะนำนะคะ อันนี้เป็นที่นุ่นใช้อยู่ แต่อันนี้คือเป็นที่ซื้อมาสาธิตให้ดูนะคะ ก็มันจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะ ที่เขาเขียนว่า Pig Hair นะคะ ตัวนี้นะ ก็คือผมหมูนั่นแหละนะคะ ก็คือ จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่หวีธรรมดานะ เพราะว่าถ้าเป็นหวีธรรมดานุ่นคงไม่มาแนะนำนะคะ มันเป็นหวีที่มีผสมกับขนของหมู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในตัวหวีนะ ที่เรารู้ๆกันก็คือขนหมูเนี่ยมันช่วยทำให้ผมของเราเนี่ยมันเงางามนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผมของเราเนี่ยลื่นขึ้นนะคะ แล้วก็ดูมีสุขภาพดีขึ้นหลังจากที่หวีนะ แล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยมันไม่ทำปฏิกิริยากับ ประจุไฟฟ้ากับผมนะคะ เหมือนแปรงพลาสติกหรือว่าแปรงเอ่อที่ใช้วัสดุอื่นนะคะ ค่อนข้างจะเป็นประจุ ไฟฟ้าง่ายสำหรับกับผมนะคะ เพราะว่าผมเราเนี่ยแห้งใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเราใช้หวีที่เป็นพลาสติกหรือว่าอะไรเนี่ย มันจะทำประจุ ไฟฟ้ากับผมนะคะ แต่ว่าตัวที่ขนหมูเนี่ยมันจะช่วยให้ผมเงางามนะคะ แล้วก็ดูมีน้ำหนักนะ นุ่นก็ชอบมากๆ คุ้มมากๆนะคะ หกสิบ บาท ตัวต่อมาที่จะมาแนะนำนะคะ ก็คือตัวนี้ดินสอเขียนคิ้วนะ เพิ่งออกใหม่นะคะ เป็นหัวตัดแบบนี้ นะ เป็นหัวตัดสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ นุ่นที่นุ่นซื้อมาเป็นสีน้ำตาลนะ มันจะมีสีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้ม แล้วก็สีดำนะคะ ตัวนี้ หกสิบ บาท แต่ว่าใช้คุ้มมากๆนะคะ ก็คือมันกันน้ำได้ดีมากๆนะ แล้วก็เขียนง่ายมากๆ เนื่องจากว่ามันเป็นหัวสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ หลังจากที่ทดลองมาแล้ว ก็ติดใจมากๆ ทั้งเรื่องสี ทั้งเรื่องราคานะคะ แล้วก็ความหาซื้อง่ายของมันก็หาซื้อง่ายเทพมากนะคะ ตัวนี้นะก็ไปหาซื้อตามกันได้นะคะ จะบอกว่ากันน้ำจริงๆนะคะ อีกตัวหนึ่งที่นุ่นโปรดปรานมากใน Daiso นะคะ ก็คือตัวนี้เป็น matte coat นะคะ ก็คือเป็นยาทาเล็บแบบเคลือบที่จะเป็นเคลือบให้ยาทาได้ให้น้ำยาล้างเล็บที่เราทาไว้เนี่ยมันเป็นสี matte นะคะ ก็เป็น matte อย่างนี้ที่นุ่นทานะ ตอนแรกจริงๆแล้วสีส้มนี้มันเป็นสีใสๆเงาๆธรรมดานะคะ แต่ว่านุ่นชอบเป็นคนชอบทาเล็บสี matte นะ ก็เลยทา coat ของ Daiso ตัวนี้ทับลงไปนะคะ ก็จะทำให้มันเป็นเล็บที่ matte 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 แบบนี้นะคะ ก็ถูกมากๆเลย หกสิบ บาทนะคะ แล้วก็แห้งเร็วมากๆนะคะ ไม่เลอะไม่เทอะนะ ชอบมากๆค่ะ สำหรับตัวต่อมานะคะก็คือนี่กาวติดขนตานะคะ จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเพื่อนนุ่นใช้ไปติดติดไปเล่นสงกรานต์นะคะ ปีที่แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยนุ่นก็เลยได้สอบถามว่าใช้อะไรติดทำไมมันถึงอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ได้คำตอบมาว่าใช้ตัวนี้จะแน่นมากนะคะ ถ้าใครที่เอ่อเป็นคนที่ชอบน้ำตาซึมบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ตัวนี้เหมาะมากนะคะ กาวติดขนตาขวดเล็กแบบนี้ มันจะมีทั้งสีขาวทั้งสีดำนะ แต่ว่านุ่นชอบสีขาวมากกว่า เพราะว่าเวลาทาแล้วพอมันแห้งเนี่ย มันก็เป็นสีใสๆอยู่ดีนะคะ เอ่อ ราคาสนนอยู่ที่ หกสิบ บาทเท่ากันนะ อืม ใช้ดีมากๆ ติดแน่นมากๆ ขอบอกนะคะ ติดแน่นจนถึงกระทั่งต้องล้างดีๆนะคะ ตอนล้าง เพราะว่ามันจะล้างออกค่อนข้างยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันติดแน่นมากนะคะ ก็ตัวนี้แนะนำ prefer เลยสำหรับใครที่มี activity ที่ต้องโดนละอองน้ำต่างๆ หรือว่า เป็นคนที่น้ำตาซึมง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้แน่นมากๆค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือตัวนี้มาสคาร่านะ มันจะมีหลายสูตรมากนะคะ เป็นออกใหม่ของ Daiso นะ ซึ่งนุ่นลองแล้วมันก็ไม่ไหลเยิ้มนะคะ ติดทนทานระดับหนึ่งเลยนะเนี่ยกับคุ้มค่ากับราคา หกสิบ บาทนะ มันมีทั้งสูตรเอ่อสำหรับความยาวสำหรับความหนา เพิ่ม volume แล้วก็ทั้งหนาทั้งยาวนะคะ แล้วก็มีเอ่อเป็นเซรั่มช่วยเอ่อในเรื่องให้ขนตายาวหรืออะไรสักอย่างนะ แต่ว่านุ่นใช้เป็นสูตรนี้นะคะ ก็คือทั้งหนาทั้งยาวนะ ตัวนี้นะคะ มีหลายสูตรมากๆ ก็ไปลองเลือกดูได้นะ อืม จะบอกว่าที่นี่เนี่ยคุณภาพของเครื่องสำอางของเขาก็ดีอยู่นะคะ เหมาะสมกับราคานะ ที่แค่ หกสิบ บาท แล้วก็มีให้เลือกเยอะด้วยนะคะ ออกมาใหม่ก็บ่อยนะ เป็นสถานที่ช้อปปิ้งอีกที่หนึ่งที่นุ่นโปรดปรานนะคะ แล้วก็ชอบไปสอยของใหม่มาเล่นนะคะ ก็ใครที่สนใจอยากจะลองไปซื้อตามนะคะ ก็สามารถเช็คสาขาได้ที่ Google นะคะ แต่ว่าถ้าอยากได้ของครบจริงๆ ก็แนะนำสาขาใหญ่ๆนะคะ โอเค แค่นี้นะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะ โอเค สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ